และตอนนี้อยากจะเจอว่าที่นายกรัฐมนตรีกันหรือยัง อยากไม่อยาก ถ้าอยากขอเสียงปรบมือให้กับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
อะไรครับลำพูน สวัสดีเจ้าลำพูน โอ้ยมากันเยอะอย่างนี้มาลำพูนก็ไม่ลำพังแล้วนี่ สุดยอดเหมือนเดิมเลยคิดถึงมาก เขาบอกกันว่า ใครที่เป็นนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย มาลำพูน ไม่ลำพังแน่นอน จะลำบากได้ยังไงครับพี่น้อง ก็เลือกตั้ง 14 ครั้งที่ผ่านมา พี่น้องชาวลำพูน ออกไปใช้สิทธิ์เยอะที่สุดในประเทศไทยตบมือดังๆให้ตัวเองเลยทีเดียว นอกจากจะไปใช้สิทธิ์ เยอะที่สุดในประเทศไทย 14 สมัยติดต่อกัน คราวนี้พี่น้องชาวลำพูน ให้ความไว้วางใจพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง มันเลยไม่ต้องรู้สึกลำพัง เมื่อมาลำพูน เขตหนึ่งของลำพูนได้มาไม่มากเท่าไหร่แค่ 60,000 คะแนนเท่านั้นเอง เป็นอันดับต้นๆของประเทศตบมือดังๆให้สสเตอของพวกคุณหน่อยนะ
ยาแก้เจ็บคอหน่อยไหม ไม่ไหวแล้วเผื่อไปโคตร77
เขตสองของกำนันต้อม ก็ไม่ลำพังเช่นกัน มาเป็นอันดับสองแต่ได้ 43,000 กว่าคะแนนครับพี่น้อง ก็ไม่ลำพังอันดับสองนี่น่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับตบมือดังๆให้กำลังใจกำลังต้อมเลยแล้ว วันนี้เรามาเฉลิมฉลองชัยชนะของพวกเราด้วยกัน ตั้งแต่ตอนอดีตอนาคตใหม่พี่น้องชาวลำพูนให้ความไว้วางใจ ขอบคุณมากครับ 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 ให้ความไว้วางใจพวกเราอดีตอนาคตใหม่มา 25 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สสกับเขามา 4 ปีผ่านไปจำนวนเพิ่มขึ้น2 เท่าทันทีครับพี่น้อง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่พ่อแม่พี่น้องชาวลำพูนให้ความไว้วางใจพวกเราพรรคก้าวไกลมาผมขอสัญญากับพี่น้อง ว่าจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าครั้งที่แล้ว มาเล่นสงกรานต์ด้วยกัน ไปส่งน้ำพระรอด หรือ ขอรับแค่หมูหน่อยค่ะ
อะไร น้องอย่าง อย่างนะไทยหกอ่ะ
โชคดีว่ากินมะไข่ต้มมากกว่า1 ฟอง เลยยังจำได้ ว่าคราวที่แล้วมาเล่นสงกรานต์กันไม่รู้ว่าไปส่งน้ำพระรอดหรือไปแข่งสับลาบกันแน่เลยทั้งรอดแล้วก็ได้ทั้งลาบมาด้วย สำหรับพ่อแม่พี่น้องอีกแสนกว่าคะแนน ที่ให้กับพรรคเพื่อไทยตบมือดังๆให้พรรคเพื่อไทยพรรคพันธมิตรฝ่ายประชาธิปไตยของเราเลยแล้ว แล้วก็โชคดี ที่กินลำไยของคนลำพูนด้วยมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้สมองยังดีอยู่ ตบมือดังๆยาวๆให้เกษตรกรชาวลำพูนผู้ปลูกลำไยหน่อยแล้ว
เสียงคุณพิธาเสียงเหมือนชาวร็อกปดิติ เหลือเป็นนักร้องชาวร็อกเลยเงียบปดิติ
ตบมือดังๆให้พรรคเพื่อไทยไปแล้วเขาสนับสนุนพรรคก้าวไกลเขาสนับสนุนพิธาเป็นนายกเมื่อพรรคก้าวไกลร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยและอีก6พรรคที่เหลือที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยพี่น้องชาวลำพูนผู้รักประชาธิปไตยไม่ผิดหวังแน่นอนก็ดง แล้วยังมีอีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของพ่อแม่พี่น้อง ชาวลำพูน ที่ไม่ได้เลือกพวกเราผมขอปวารณาตนต่อหน้าทุกท่านขอโอกาสให้ผมได้รับใช้ท่านถึงแม้ว่าท่านจะไม่เลือกพวกผมก็ตามเราจะดูแลพี่น้องชาวลำพูนอย่างเท่าเทียมอย่างเท่าทันอย่างเสมอหน้าแน่นอน และนี่คือ3อย่างที่ผมที่พี่ต่อที่กำนันต้อมทุกคนพวกเราที่เป็นตัวแทนของพวกท่านที่เลือกเข้ามาอันที่หนึ่งเราจะทำให้พี่น้องชาวลำพูนไม่ลำบากอีกต่อไป พี่น้องแรงงานชาวลำพูนจำนวนมากที่อยู่นอกระบบเข้าประกันสังคมไม่ได้ค่าแรงน้อยเกินไป ขอให้พวกผมพรรคก้าวไกลทั้ง3คนทำหน้าที่ให้พี่น้องแรงงานชาวลำพูนไม่ลำบากอีกต่อไป สำหรับลูกเล็กเด็กแดงที่อยู่ที่นี่ เขาอาจจะเป็นลูกหลานชาวลำพูน ที่อาจจะรู้สึกว่าอยู่อย่างลำพัง สวัสดิการทั่วหน้าไม่ถึง ขอให้เราได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ก่อนเลือกตั้ง ขอให้เบี้ยเด็กเล็กอายุ0 ถึง 6 ขวบ 1,200 บาทต่อเดือนต่อคนจะทำให้เขาไม่รู้สึกลำพังอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่พวกเราสัญญาไว้กับพี่น้องชาวลำพูน ว่าแรงงานของลำพูนจะไม่ลำบากลูกหลานชาวลำพูนจะไม่ลำพัง สุดท้าย ดีเกษตรกร เช็คดูอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่า พูดไม่ผิดรอดูว่าฟังอยู่หรือเปล่าเอาเมื่อกี้ใครฟังอยู่ต่อมือหน่อยแล้ว สุดท้ายนี้สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร ของลำพูน ต่อไป ไม่ลำไยอีกต่อไปแน่นอน พอเมื่อพิธาจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ สิริกัญญาตันสกุลเป็นรัฐมนตรีคลังเมื่อไหร่ สุราก้าวหน้าผ่านแน่นอน อีกหน่อยลำไยราคาแพงขายเป็นลำไย อีกหน่อยลำไยราคาถูกขายเป็นเบียร์ลำไยส่งออกทั่วโลกไปซะเลย ไหนจะลำไยโอแป้งไหนจะน้ำผึ้งลำไยไหนจะน้ำลำไยไหนจะไวน์ลำไยไหนจะยาที่ทำออกมาจากลำไย เราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เกษตรกรลำไยมีแต่รวยรวยและรวยแน่นอน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวลำพูนที่เคารพรักทั้งหลาย เรามาเฉลิมฉลองการชัยชนะเลือกของเราแต่เรายังมีงานต้องทำกันอีกเยอะครับพี่น้อง เราต้องทำให้ลำพูนเป็นเมืองที่ไม่ลำบาก เราต้องทำให้ลำพูนเป็นเมืองที่ไม่มีใครต้องอยู่อย่างลำพัง เราต้องทำให้ลำพูน เป็นเมืองที่มากกว่าเมืองลำไยอันดับหนึ่งของภาคเหนือมากกว่า นี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำร่วมกันผมขอให้ทุกท่านเดินอยู่ข้างๆผมไม่ต้องเดินตาม ไม่ต้องเดินตามผม เรามาเดินอยู่ข้างๆกันอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาแล้วเดินหน้าไปด้วยกัน แล้วสำหรับคนที่ฟังอยู่ ที่เคยรู้สึกว่าสิ้นหวังกับจังหวัดนี้ประเทศนี้ ที่เคยรู้สึกว่าไม่เคยมีตัวตนอยู่ในสังคมนี้ คนที่รู้สึกว่าปากกับเสียงของเขาไม่เคยได้รับความสนใจไม่เคยมีใครได้ยิน วันนี้ คือคำตอบของทุกท่านแล้วครับว่าทุกอย่างเป็นไปได้ที่จังหวัดนี้เมื่อเราร่วมมือกัน การเดินทางของเรายังอีกยาวไกล ยังเต็มไปด้วยขวากหนาม ยังเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่พวกเราเดินหน้าด้วยความหวังไม่ใช่ความกลัวเพราะฉะนั้นการเดินทางของเราจะไม่เหงา และเต็มไปด้วยความคุ้มค่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วเมื่อถึงวันนั้นผมสัญญาครับ ว่าเราจะมาเปลี่ยนแปลงลำพูนไปด้วยกันเปลี่ยนแปลงภาคเหนือไปด้วยกันและเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอความกรุณาไม่กระโดดขึ้นเวทีนะครับไม่กระโดดขึ้นเวทีนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ขอทุกคนนั่งลงนะคะด้านหน้านะคะ
ส่งของได้นะครับอย่าเบียดกันนะครับใครที่ไม่ไหวยกมือนะครับเพื่อที่จะได้ให้ทีมปฐมพยาบาลเข้าไปดูแลนะครับ เดี๋ยวเซลฟี่นะครับเซลฟี่ข้างหน้านั่งลงนิดนึงนั่งลงนิดนึงเดี๋ยวขอเซลฟี่นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเราจะเซลฟี่นะคะ ด้านบนเวทีนะคะ
ข้างหน้านะครับข้างหน้านั่งลงนิดนึงนะครับ
ขอข้างหน้านั่ง